สวัสดีค่ะ หมอหยกนะคะ ทันตแพทย์หญิงเพชรไพลินผู้สันติสัมพันธ์ ทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการจัดฟัน ตอนนี้เป็นทันตแพทย์จัดฟันประจำอยู่ที่ Dental Buddy Clinic ค่ะ Dental Buddy Clinic ของเรานะคะ ให้บริการทางทันตกรรมในทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดฟัน วีเนียร์ รักษารากฟัน รากเทียม ฟันปลอม รวมไปถึงการรักษาโรคเหงือกด้วยค่ะ
ทีมทันตแพทย์ของเรามีความเชี่ยวชาญและใส่ใจ และดูแลคนไข้ทุกคน โดยเฉพาะในส่วนของการจัดฟัน คลินิกของเรารองรับเคสย้าย เคสยาก หรือจัดฟันรอบสองนะคะ หรือแม้กระทั่งการจัดฟันในเด็ก เคสซับซ้อนโรคการผ่าตัดขากรรไกร รวมถึงการจัดฟันใสอีกด้วยค่ะ เราตั้งใจตกแต่งร้านให้คนไข้ที่มาใช้บริการ รู้สึกผ่อนคลาย มีแต่เสียงหัวเราะ แล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานค่ะ Dental Buddy Clinic ตั้งอยู่ที่ถนนหลังมช เยื้องประตูคณะเกษตรนะคะ มองเห็นได้ง่ายๆ จากป้ายสีน้ำเงินรูปช้างด้านบน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม
หากมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพฟัน หรือต้องการตรวจสุขภาพช่องปาก สามารถติดต่อคลินิกเราได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือโทรมาโดยตรงที่คลินิกได้เลยค่ะ
อยากยิ้มสวยเริ่มต้นที่ Dental Buddy Clinic